สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ่อกับยายม้วนคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องชวนพ่อแม่พี่น้องมากินแลงกับยายม้วนนะคะยายม้วนก็ได้ ย่างบะเขือเทศแล้วก็หัวหอมจ้าพี่น้องนะคะย่างเพื่อจะไปตำแจ่วนะคะมาตำแจ่วกับยายม้วนกันจ้านะคะ ก่อนอื่นยายม้วนก็จะตำหัวหอมก่อนจ้าพี่น้องนะคะ แต่ว่ายายม้วนลงพริกไปแน่แล้วจ้าเพราะแต่ว่าพริกป่นนะคะมื้อนี้ยายม้วนใส่พริกป่นจ้าบ่บ่ใส่พริกสดนะคะ แต่ว่ากล้องยายม้วนเด้งออกจ้าพี่น้องก็ได้ได้มาเห็นทอนทอนกลางของการตำแจ่วนะคะพี่น้องค่ะ ยายม้วนก็ได้นำหัวหอมนะคะลงไปตำเรียบร้อยแล้วจ้านะคะขั้นตอนสุดท้ายก็จะนำมะเขือเทศลงตำที่หลังนะคะ อันเพิ่นว่าอันพริกพริกบ่พอนะคะพี่น้องก็จะเติมพริกป่นลงไปอีกจ้าพี่น้องนะคะ พ่อบ้านเพิ่นว่ามันบ่เผ็ดจ้า ยายม้วนก็จะเอากะทิเอาอหย่างก็เอามะเขือเทศจ้ะพี่น้องเอามะเขือเทศลงที่หลังนะคะเพราะว่า เพราะว่าเขือเทศเฮามันออกน้ำจ้ะพี่น้อง ก็ได้แดกประมาณนี้แล้วนะคะยายม้วนก็จะนำมะเขือเทศลงเลยนะคะพี่น้องค่ะ มะเขือเทศที่เผาแล้วจ้านะคะล้างเรียบร้อยก็จะนำลงไปตำตำใส่กันนะคะพี่น้อง ถ้ากินแลงก็ยายม้วนนะคะพี่น้องจ้ามื้อนี้จะปิ้งปลาจ้านะคะ ผักกระโดนจ้าพี่น้องเห็นผักกระโดนแล้วปิ้งปลาตำแจ่วนะคะก็จะมาห่อปลาจ้าพี่น้องจิ้มแจ่วนะคะถ้ากินกับยายม้วนนะคะพี่น้องคะ ยายม้วนก็ได้ตำแหลกแหลกแหลกเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจ้า ต่อไปยายม้วนก็จะนำตอนปลาแดกจ้าพี่น้องตอนตอนปลาคอนะคะตอนปลาแดกปลาคอค่ะพี่น้อง จะใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็น้ำปลาน้ำน้ำปลาร้านะคะพี่น้อง จะตำ น่วมน่วมใส่กันเลยนะคะพี่น้อง สูตรเมนูบ้านๆเฮานี่นะคะสูตรเมนูของอัน ภาคอีสานของเฮาเฮ็ดกินนะคะบ้านยายม้วนก็เฮ็ดกินประมาณนี้จ้าพี่น้องผงนัวลงไปเลยนะคะ เติมลงไปเลยจ้าถ้าได้สิแซ่บนะคะพี่น้องค่ะ ชิมรสก่อนนะคะพี่น้องชิมรสนะคะแซ่บบ่แซ่บก็ชิมไปน้ำจ้านะคะ เฮ็ดก็ต้องชิมนะคะพี่น้องว่ามันแซ่บบ่นะคะ บ่นัวก็ต้องเติมปลาร้าจ้านะคะเติมปลาร้าลงไปเลยจ้าพี่น้องนิดนึงแล้วก็จะ ยั่วยั่วต่อไปเลยค่ะนะคะเบิ่งเบิ่งจังหวะอันยั่ว ยั่วตำแจ่วพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องคะถ้ากินถ้ากินถ้ากินก็ยายม้วนนะคะ โอ้ยซิมแล้วซิมอีกนะคะ พี่น้อง ซิมแล้วบ่อยากหยุดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ เดี๋ยวยายม้วนก็จะควัดใส่ถ้วยนะคะปลาปิ้งรอเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวไปกินข้าวกับยายม้วนเด้อพี่น้องจ้า น้ำมันถ้วยปลาร้าเฮานี่แหละค่ะนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เต็มถ้วยเลยแล้วจ้าพี่น้องหลายปานนี้นะคะ มากินกับยายม้วนเด้อพี่น้อง ตำแจ่วสูตรบ้านๆนะคะ เมนูของอีสานบ้านเฮาจ้าพี่น้องจ้า ฟังแต่เสียงขวดโคกก็กินขาดแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ พี่น้องตำแจ่วปลาร้ายายม้วนมื้อนี้นะคะ ไปกินกับปิ้งปลาจ้าปิ้งปลาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมผักกระโดนจ้าพี่น้อง ไปห่อน้ำกันจ้าผักกระโดนห่อปลาปิ้งปลาซอยนะคะ ห่อปลาซอยจ้าจุแจ่วจ้าพี่น้องไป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 กินกับยายม้วนนะคะ มาพี่น้องจ้ามากินกับยายม้วนกันจ้า ได้กินกับพร้อมขึ้นโต๊ะเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องมามามากินกับยายม้วนเด้อจ้าพี่น้องข้าวแลงข้าวแลงนะคะกินข้าวแลงปิ้งปลานะคะผักกระโดนจ้ายอดอ่อนๆนะคะห่อปลาแล้วก็จุแจ่วจ้าพี่น้องมามาจ้า
กินข้าวแลงกินข้าวแลง สองทุ่มแล้วจ้าพี่น้อง ปิ้งปลาสร้อย มาจ้ามาจ้า ผักกระโดนค่ะพี่น้อง ห่อปลา จิ้มแจ่วเลยจ้า ผักกระโดนห่อปลา สองทุ่มแล้วพี่น้องกินข้าวดึกมัน นอกกระโดน จะพอแต่แม่ มันพากิน ผักโบราณเนี่ยกินอีสานบ้านนอกค่ะพี่น้อง หากินตามดงตามป่า ดงห้วยก็ได้กินนะคะ ผักกระโดนน้ำจ้า หนาวจ้ะพี่น้อง หนาวแห้งเลยเนี่ย น้ำท่านอาบ กินข้าวแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ ปลาสร้อย พอดีลูกชายเพิ่นไปหาปลาเพิ่นได้มาจ้ะพี่น้อง ผักกระโดนน้ำ บ่ฝาดนะคะ โอ้ย ยายม้วนก็บ่ได้ทักไปทายพี่น้อง สวัสดีพี่น้องจ๋า กินจนบ่เคิง หิวลืมทักทายพี่น้อง พบกับช่องยายม้วนคนเดิมคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง พ้อกับยายม้วนคือเก่าพี่น้อง หิวแฮง ลืมทักลืมทายพี่น้อง ลืมหวัดดี ขอโทษขออภัย มากินข้าวกันจ้ะ ปิ้งปลาสร้อย ปิ้งปลาโบราณ ปิ้งปลาน้ำจืด ห่อผักกระโดนจ้ะพี่น้อง อืม มัน สุดยอดเลย
จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าขอโทษขออภัยได้หลายในการทำคลิปในมื้อนี้วันนี้ก็เกิดผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ พี่น้องค่ะยายม้วนก็ได้ตัดภาพออกครึ่งนึงนะคะ พี่น้องเพราะว่ามันมีภาพที่บ่เหมาะสมยายม้วนก็ได้ได้ตัดภาพออก แล้วก็ยายม้วนก็ขอพูดขอคุยนะคะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็ให้ความอบอุ่นแล้วก็ให้ความอันปิติยินดีกับยายม้วนและต้อนรับยายม้วนตลอดมานะคะ ให้กำลังใจยายม้วนตลอดมา ยายม้วนก็ขอขอบบุญขอบคุณในครั้งนี้นะ ขอบคุณไว้ณที่นี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ และยายม้วนก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะคะ ไปซาเนี่ยก็ขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ยายม้วนก็สัญญาว่าจะไปทุกบ้านค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงซ้ำนี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ